Add Art สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม Fairy Tail Fierce Fight ครับผม ตัวเกมเนี่ยจะเป็น Action RPG ครับ เป็นแนว 3D ครับ refer เนื้อเรื่องมาจากตัวมังงะหรือว่าแอนิเมชันดังเลยเนาะของ Fairy Tail ซึ่งตัวเกมจะไม่ได้เป็นแบบ Open World นะครับ จะเป็นเกมเป็นแบบผ่านด่านครับ โอเค เรามาดูคอนเทนต์ของเขาครับ ก็จะมี Main Quest เนาะ Adventure Daily Challenge แล้วก็ Contest แล้วก็จะมีตัวละคร อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูระบบต่อสู้ก่อนละกันนะครับเราไปที่ Main Quest สักด่านหนึ่งครับ นี่ครับ ก็จะมีการใช้พลังงานนะ สามารถส่งเป็นเลสได้ครับถ้าเราผ่านแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวผมลองให้ดูครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นการจัดตัวละคร 3 ตัวเพื่อลงสู้เนะโดยการมีคีย์ลัดเข้ามาแล้วก็ skill ตัวละครจะมีทั้งหมด 4 skill แล้วก็สามารถกด dash หรือว่าสไลด์ได้ครับ เราสามารถ auto ได้ครับ แต่ว่าจะเปิดเป็นตอน chapter 3เป็นต้นไปเนาะถึงจะ auto ได้ แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนตัวละคร แล้วก็ใช้ skill ครับ ซึ่งฉากปกติโดยปกติก็จะมีกำจัดศัตรูให้หมด หรือไม่ก็ทำลายเกาะศัตรูก่อนถึงเป้าหมายหรือป้องกันครับ ก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายสำหรับการเล่น main quest หรือว่าเนื้อเรื่องหลักนะครับ เราจะ dash ได้ 3 ครั้งครับผม
ターゲットロックオン。腕の見せ所だね。
ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเนื้อเรื่องนะ เวลาจบแล้วก็จะมี status ของไม่ใช่ status ดิ ข้อมูลของทุกอย่างว่าตัวละครไหนทำ damage DPS เท่าไหร่ครับ ก็สามารถดูได้นะแล้วก็กด Fight Again หรือว่า Leave ก็ได้ครับ กด Leave ก็คือออก โอเค เดี๋ยวเราไปดูคอนเทนต์อื่นบ้างครับ คอนเทนต์อื่นก็จะมี Adventure ก็คือจะเป็นเนื้อเรื่อง จริงๆ โหมดนี้จะต้องเล่นสลับกับโหมดของตัว Main Quest ครับผม เพราะบางทีเนี่ยมันจะต้องบังคับให้เล่นทั้งสองฉากพร้อมกันเนอะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ระบบการต่อสู้ยังคงเหมือนเดิมครับ แค่อาจจะเปลี่ยนจากการสู้คนเดียวเป็นสู้3คนพร้อมกันแบบนี้เห็นไหมครับซึ่งอยู่ที่ฉากเนาะระบบต่อสู้ค่อนข้างเข้าใจง่ายภาพสวยแล้วก็เนื้อ จะเรียกว่าอะไรภาพสวยแล้วก็ตัวเอฟเฟกของเกมดี นี่ขนาดผมปรับเป็นเอฟเฟก low นะครับเกมไหลลื่น มีข้อสังเกตตรงที่เซิร์ฟเยอะไปนิดนึงครับผม เพราะผมเล่นเซิร์ฟ 40 เนาะโอเคถ้าเราเจอด่านง่ายๆนี่ก็ปล่อย auto ได้เลยครับ แต่ auto เนี่ยจะไม่สลับตัวละครเนาะแล้วก็ไม่ dash ครับผมจะต้องเล่นเองถ้าเจอด่านที่ยาก โอเคครับสำหรับหมวด นี่อันนี้ก็จะเป็นโหมด Contest หรือ Arena ครับ ค่อยดู กด Challenge เลยครับ แล้วก็ดูพลังครับ พลังหรือค่า BP เนาะ Battle Point แล้วก็ดู เอาตัวที่ต่ำสุดตัวนี้ ลองดูครับ พอมีจูเบีย ตัวเกมเป็น 3D สามารถเดินขึ้นลงซ้ายขวาได้ครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวละคร จริงๆ ทักษะง่ายๆ ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นตัวละครที่เราชนะธาตุครับ
ターゲットロックオン。ワイドシュート。ホーミングシュート。
ก็ประมาณนี้ครับ เราเล่นเองนะ แต่ฝ่ายตรงข้ามน่าจะเป็น AI หรือน่าจะเป็น AI มากกว่าครับ ถ้าคนเล่นไม่น่าจะเข้ามาตรงๆแบบนี้ โอเค เลเวล 45 ก็จะมีบทอีกรูปแบบหนึ่งของ Arena โอเคครับ งั้นเราไปดู การเปิดกาชาบ้างแล้วกันเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นโหมดต่างๆครับ Login Gift นะ ก็คือ Daily Login ครับ ก็ของ 7 วัน 14 วัน ให้จูเบีย SSR ครับ Level Global แล้วก็ Stamina Gift แล้วก็ชวนเพื่อนครับ อันนี้ก็คือตัวละครให้เราลองเทสได้ครับผม นี่ก็คือร้าน Top Up ต่างๆเนอะอยู่ที่เราเลยว่าจะเติมไม่เติม และนี่ก็คือ อีเวนต์ครับ Daily Draw เนอะ มาดูกันสำหรับตัวตั้งค่าของเกมนี้ครับ เราจะไม่มีปรับเอฟเฟกต์หรืออะไรครับ จะมีไม่ใช่สิ มีปรับเอฟเฟกต์นิดนึงครับผมแค่ตรงนี้เนาะ เป็น Middle กับ High ครับ Off On แล้วก็ปิดเปิดเสียงแค่นั้นเนาะ ไม่ได้มีการตั้งค่าอะไร ส่วนภาษารู้สึกว่าจะได้แค่2ภาษาครับ ภาษาจีนกับ อังกฤษ หรือว่าญี่ปุ่นวะ โอเคครับ งั้นเรามาดูการเปิดกาชา แป๊บหนึ่งนะครับ เมนูเปิดกาชาเนี่ยจะอยู่ตรงด้านล่างครับผม แล้วก็จะมีแบต นี่ครับ แบตสีม่วงกับสีทองเนาะ โอเค แนะนำให้เปิดสีม่วงครับ ผมมีอยู่ 24 อันนะ โอเค เดี๋ยวลองเปิดดูครับ 60 โลก็การันตี SSR
楽しいです。
นี่คือเอฟเฟกต์ของการเปิดตัวละครครับ
俺は手加減って言葉知らねえからよ。
โอ้ SSR ครับ
群がりを。
เบรด ก็ได้ 2 ตัวละครครับ ที่เหลือก็จะเป็นเสกตัวละครนะ ตัวเกมนี้เสกตัวละครก็สามารถมารวมได้ โอเค เปิดเลย
あらあら。
ได้เอลซ่าครับ เป็น SR แล้วก็ได้นัตสึ
燃えてた時もあったよな。
มาโค
私、ルーシー。
ลูซี่ครับ นางเอกของเรื่อง
シャドウ。
จริง ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเสก โอเค เปิดยังไม่ได้ เราเปิดทีเดียว10 ก็การเปิดกาชาก็จะประมาณนี้ครับ ตัวละครก็จะเป็นเลือกที่วิสาทเนาะ ก็จะมี ตัวละครที่เรามีครับ ซึ่งยิ่งเปิดตัวละครเยอะ level up เนี่ยก็จะยิ่งเยอะครับ เห็นไหมครับ ยิ่ง level up เยอะตัว ID เราก็จะเก่งขึ้นเนาะ เพราะมันเป็นการบวก status ภาพรวมครับ มาดูตัวละครครับว่าทำอะไรได้บ้างเนาะ ตัวละครเนี่ยจะมี up level ก่อนเลยครับ ก็คือ add on ไปได้เลย จะใช้คัมภีร์หรือว่าไอเทมที่เราฟาร์มมาเนาะ กดเข้าไป แล้วก็ Star Up ครับ Star Up ก็คือ การอัพ เพิ่มดาว เห็นไหมครับ ดาวจะเป็น2ดาวแทน กดเข้าไป เราจะต้องอัพไปเรื่อยๆจนหินเนี่ยครบ แล้วก็เป็น Star Up ครั้งสุดท้ายเนาะ ส่วน Tier Up ก็คือเพิ่ม Leader Skill ครับ Leader Skill ของตัวละครเนี่ยก็จะ มีความสามารถให้แตกต่างกันเนาะ ซึ่งของก็จะใช้อันนี้ครับ 30 อันเนาะ ผมยังเพิ่มไม่ได้เพราะยังไม่มีเนี่ย แล้วก็สามารถกดดูได้ครับว่าเราได้รับจากด่านไหน อีลิกด่าน chapter 2-1 แล้วก็ 1-1 เนาะ แล้วก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็เพื่อรับได้เลย ก็คือเหมือนเล่นด่านนะครับ ใช้พลังงานในการค้นหาเนาะ โอเค อันนี้สำหรับวิสาทครับ เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับตัวเกมเนี่ยจะมีการแพ้ทางของตัวละครเนาะ ถ้าจำไม่ผิด ดูตรงไหนว่า โอเคครับ เรามาดูตัวการจัดทีมเนาะเราสามารถเลื่อนลงตัวละครลงได้เพื่อจัดทีมเนาะ Leader Skill ก็จะเปลี่ยนตามตัวละครตัวกลางครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองเอาเอลซ่ามาตัวกลางเนาะ เอาตัวเหล็กมาแล้วก็เอาอันนี้มาไว้นี่ครับ ซึ่งแต่ตัวละครเนี่ยมันจะแบ่งเป็นประเภทครับ เขาจะมีการแพ้ทางของตัวประเภทด้วยเห็นไหมครับ มี power agility เนาะแล้วก็ wisdom แล้วก็ตัว versatility ครับผมก็คือพวกนี้จะแพ้กันเองครับ เวลาในฉากต่อสู้เนี่ยเราจะสามารถดูได้ว่าตัวไหนแพ้ตัวไหนเนาะโอเค แล้วสำหรับการอัพตัวละครครับแล้วก็ไปที่หน้าวิสาเหมือนเดิมก็ได้ครับ แล้วก็กดสมมุติเพราะผมจะอัพเนาะ อันนี้ tier ครับอัพไป แล้วก็บวกเลเวล เลเวล17ซึ่งตัวละครเนี่ย จะมีอัพชุดด้วยนะครับ นี่ character ครับก็คืออัพ skill เนาะ ปึ๊บ โอเค basic ก็คืออัพชุดครับ ชุดตัวละครเนี่ยคือจะเริ่มต้นด้วยเลเวล1นะแล้วก็อัพ5ไว้อัพ5ทีหนึ่งเราจะขึ้นเลเวลก็คือกด tier up แล้วก็ขึ้นในที5ครับ ก็แนะนำให้อัพไว้ขั้นต่ำเริ่มเกมเนี่ยประมาณสัก10อย่างต่ำเอาไว้ลงตัวละครจะได้ง่าย โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลองไปดูการแพ้ธาตุให้ดูครับ สักครู่นะครับ อัพตัวละครก่อน เห็นไหมครับ เวลาอัพตัวละครหรือเปิดอะไรก็จะได้ เรามาอัพตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเอา โอเค เดี๋ยว ลองดูการหา อัพ tier ตัวละครก็ได้ครับ นี่ tier up นะ เราลองดูว่าได้จากด่านไหน ด่าน1-1ไป เราสามารถ raid ได้เลยครับ เพื่อได้เนอะหรือว่าจะ raid 1หรือ3ก็ได้ โอเค หรือเราจะเข้าไปที่ด่านก็ได้ครับ กดที่ Main Quest แล้วก็เลือก ซึ่งระดับเนี่ย ระดับการเล่นเนี่ยจะแบ่งเป็น2ระดับก็คือระดับ Hard Normal กับ Elite ครับ ก็คือเหมือนกับปกติแล้วก็ Hard เห็นไหมครับ นี่ Normal แล้วก็ Elite เนาะ ลองไป Elite ดู 1 1 ไป 2 1 ดีกว่า start ดูครับ กดที่ตัวละครเห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกท่า skill เนาะ ว่าเป็นยังไง หรือกดที่ CT ครับ เห็นไหมครับ Power Type เนาะ ก็จะมีบอกเลยว่าธาตุไหนชนะธาตุไหน เห็นไหมครับ Power AG AG ชนะเวท เวทชนะ Power ส่วนอันสุดท้ายก็คือจะเป็น ไทสุดท้ายจะไม่มีแพ้หรือชนะอะไรครับ ก็คือจะได้เปรียบ แต่ว่าตัวละครเขาก็จะไม่ได้เก่งสุดครับ แล้วก็ดู skill อลังการเวอร์ ก็จะประมาณนี้ครับ จริงๆระบบเกมเนี่ยก็จะไม่ได้ซับซ้อนนะ ตัวเกม ถ้าใครที่ชอบ Fairy Tail ผมคิดว่าไม่ควรพลาดเกมนี้เลยครับผม ตัวเกมเนี่ยเล่นง่ายแล้วก็ คอนเทนต์เยอะ แต่ก็จะมีข้อสังเกตตรงเรื่องเซิร์ฟเวอร์เนาะ แล้วก็ ตัวเกมเนี่ยผมคิดว่า ไปได้ยาวๆครับ แล้วก็เหมาะกับสายเติมนะถ้าพูดกันตามตรงนะ สายฟรีอาจจะอยู่ยากนิดนึงครับ เพราะว่า เวลาเราเติมตัวละครหรืออะไรเนี่ย มันจะมี เขาเรียกว่าเลเวลเห็นไหมครับตรงนี้ total BP เนอะ ยิ่งเปิดเยอะก็ยิ่ง status เยอะ อัพตัวละครเยอะก็ยิ่งเยอะ หมายถึงว่ายิ่งเราเปิดกาชาด้วยตัวละครใหม่แล้วอัพเลเวลตัวละครใหม่ status รวม BP รวมเนี่ยก็จะยิ่งเยอะครับ มันก็จะมีข้อสังเกตตรงนี้แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เยอะนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วภาพเกมหรือว่าเนี้ยระบบน่าเล่นครับ เกมไหลลื่นเล่นง่ายไม่กินสเปค แล้วก็ไม่กินแบตด้วย โอเค ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ